ขอกำลังใจหน่อยครับแต่น้ำผมเพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมา 10 ปี เดินหน้าต่อ อย่ายอมแพ้คืออย่างงี้หนุ่ม คนเราอะไม่ว่าคุณจะรักกันแค่ไหนนะวันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดี ให้เข้าใจเรื่องนี้ก่อนทดไว้ในใจ วันหนึ่งเราจะต้องจากกับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็ตาม คิดซะว่าวันเนี้ยมันถึงวันที่เราต้องจากกัน แบบที่นาเน็กบอกไว้อะความรักกับมันไม่มีวันหมดอายุนะแต่มันมีวันหมดวาระ วันเนี้ยคุณอาจจะยังรักกันอยู่อะแต่คบกันไปอีกสัก 5 ปี 10 ปีก็อาจจะเลิกกันก็ได้ มองให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะดังนั้นอย่าทุกข์ใจนาน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทุกข์ใจนาน มันเท่ากับว่าคุณสูญเสียช่วงเวลาที่จะมีความสุขไปนาน เช่นเดียวกัน กลับมาแข็งแรงให้ได้ไวๆนะครับกำลังใจที่ดีที่สุดอะมันคือการให้กำลังใจตัวเอง คนอื่นอะปลอบคุณได้นะครับแต่มันไม่ดีเท่าคุณปลอบใจตัวเองอะดังนั้นดูแลหัวใจตัวเองให้มันดีๆ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มันดีที่สุดตราบใดที่คุณมีลมหายใจอยู่อะคุณมีโอกาสที่จะเจอคนดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลย เราหมดวาระต่อกัน ก็ทำความเข้าใจมันซะ แล้วก็เดินหน้าต่อสู้ต่อ อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะพี่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเองสู้ต่อไป พี่เองก็เคยอกหักก็ผ่านมันมาได้นะถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตเข้าใจไหมหนุ่มสู้ต่อเดินหน้าต่อตามนั้นคือจบ